D J one O
สวัสดีครับนักเรียนนะครับนะ นักเรียนน่ารักทุกๆคน วันนี้ ได้ยินเพลงนี้พอรู้จักไหมครับชื่อเพลงอะไรก็คือ ครูจะบอกให้ก็คือเพลงชื่อเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับนะเพลงนี้ถ้าใครได้ไปพักแรมนะครับหรือไปทัศนศึกษา รวมกลุ่มกันเยอะๆเขาจะใช้เพลงนี้นะครับนะ นะครับนะเพลงนี้ก็ มีมานานแล้วนะครับ โอเคนะครับ อ่าทีนี้ เราไม่ต้องมีอะไรมาก ก่อน ที่เราจะเล่นเพลง เราก็มารู้จักตัวโน้ตก่อนนะครับนะ แต่ว่าก็เคยเรียนรู้ไปแล้วเราก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับว่ามีโน้ตตัวอะไรบ้างสำหรับที่จะเล่นเพลงนี้นะครับ อ่าเริ่มจาก ตัวแรกนะครับนะ โด นะครับนะโด นะครับนะเดี๋ยวครูจะไล่ให้ฟังก่อนแล้วครูจะบอกทีละเส้นนะครับนะโด เร มี ฟา โซ ลา ที โด แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวเรสูงนะครับนะ เรนะครับช่องที่ห้านะครับนะตัวใหม่นะครับ เรสูงช่องที่ห้าสายที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับนะ กดด้วย นิ้วนางหรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับนะโอเคนะครับก็คือก็จะเป็น โด เร มี ฟา โซ ลาที โด เร ไล่กลับก็เป็น เร โด ทีลาซอนฟามี เร โด โอเคนะครับอ่าทีนี้นักเรียนมาไล่สายตามคุณนะครับนะ อ่าโน้ตจากโดถึงเรเมื่อกี้นะครับนะอ่าโอเคครับอ่า อ่าเริ่มจากสายที่สามนะครับสายเปล่านะครับนะคือโน้ตตัวโดนะครับนะก็คือ โด สายเปล่าสายที่สามนะครับนะ เวลานับสายเราก็นับจากข้างล่างขึ้นมาคือสายที่หนึ่ง หนึ่งสองสามแล้วก็สี่คือสายบนสุดนะครับนะ ต้องนับให้ถูกนะครับอ่าฟังอีกเที่ยวนะครับ โด แล้วก็กดด้วยนิ้วกลางนะครับนะคือโน้ตตัวเล สายที่สามเหมือนกันกับ สายโดเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่าอยู่ช่องที่สองนะครับนะ ช่องที่สองนี่ช่องหนึ่งนี่ช่องสอง เล โอเคนะครับนะ สายต่อไปครับสายที่สองสายเปล่าครับ มีไม่ต้องกดนะครับนะสายเปล่าสายที่สองอีกเที่ยวนะครับ มี นะครับนะโอเคนะต่อไป สายที่สองเหมือนกันครับ ใช้นิ้วชี้กดลงที่ช่องแรกของสายที่สองนิ้วชี้นะครับนะ เป็น ฟา โอเคนะครับ ฟา ต่อไป สายที่สองสายเดียวกันนะครับนะ ที่เป็นโน้ตตัวฟาเมื่อกี้ใช้นิ้วนางกดลงที่ช่องที่สาม ด้วยนิ้วนางช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สาม โซ นะครับนะ นิ้วนางอีกเที่ยวครับโซ ต่อไป โน้ตตัวถัดไปครับเป็นสายที่หนึ่งสายเปล่าก็คือโน้ตตัว ลา นะครับนะโน้ตตัวลาสายเปล่าไม่ต้องกดลงนะครับเป็นสายเปล่าสายที่หนึ่งลา ต่อไปตัวถัดไปครับเป็นสายที่หนึ่งเหมือนกันนะครับนะ ใช้นิ้วชี้กดลงช่องที่สอง ของสายที่หนึ่ง ที่ นะครับนะ ที่ช่องที่สองนะครับดูดีนี่ช่องหนึ่งนี่ช่องสองนะครับนะ โอเคนะครับ ทีเสร็จแล้วก็ สายที่หนึ่งสายเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าใช้นิ้วกลางกดลงที่ช่องที่สาม หนึ่ง สอง สามติดกันกับนิ้วชี้เลยครับ โด นะครับนะ โด นิ้วกลางนะครับนะต่อไป ตัวสุดท้ายนะครับนะสำหรับเพลงนี้ที่จะใช้ก็คือโน้ตตัว เล นิ้วก้อยก็ได้นะครับนะอยู่ช่องที่ ห้าของสายที่หนึ่ง ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไกลหน่อยนะครับช่องที่ห้านับให้ถูกนะครับมันจะมีตำแหน่งก็คือจุดขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับนะ นี่จุดที่หนึ่งนะครับมันอยู่นี่นี่จุดที่สอง โน้ตตัวเลนะครับเลเสียงสูงนะครับนะจำให้ดีนะตัวใหม่นะครับจะได้จำได้ง่ายนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งดูชัดๆนะครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด เล ไล่กันนะครับ เล โด ที ลา โซ ฟา มี เล โด นะครับนะเป็นคีย์ C นะครับนะ โอเคนะครับ อ่าทีนี้ ลองมาเล่นตามครูนะครับนะ เราไล่แล้ว จำให้ได้แล้วก็ค่อยเล่นอ่าทุกคนที่มีเครื่องมือก็เล่นตามครูนะครับทีละวรรคนะครับนะ ถ้าครูบอกว่าให้เล่นค่อยเล่นนะครับ อ่าฟังครับฟังก่อนถ้าครูบอกว่า เล่นแล้วก็เล่นนะครับนะอ่าฟัง โด ฟา ฟาฟา ลาโซ เล่นครับ โด ฟา ฟาฟา ลาโซ ฟังครับ ฟาโซ ลาฟา เล่นครับ ฟาโซ ลาฟา ฟังครับ ฟาลาโด เล เล่นครับ ฟาลาโด เล ฟังครับ เล โด ลาลาฟาโซ เล่นครับ เล โด ลาลา ฟาโซ ฟังครับ ฟาโซ ลาฟา เล่นครับ ฟาโซ ลาฟาฟังครับ เลเลโด ฟา เล่นครับ เลเลโดฟา นี่คือวรรคแรกนะครับนะเพลงนี้จะมีอยู่สองท่อนนี่คือท่อนแรกนะครับนะฟังท่อนถัดไปครับ เล โด ลาลาฟาโซ เล่นครับ เล โด ลาล ฟา ซอล ฟังครับฟาซอลเลโด เล่นครับฟาซอลเล โด ฟังครับลาลาโด เล เล่นครับ ลาลาโด เล ฟังครับ เล โด ลาลาฟาซอล เล่นครับ เล โด ลาลาฟาซอลฟังครับฟาซอลลาฟา เล่นครับฟาซอลลาฟา ฟังครับ เลเลโด ฟา เล่นครับ เลเลโดฟา จบแล้วนะครับนะเป็นไงบ้างครับเล่นได้ไหมอ่าลองมาเล่นกับครูอีกรอบหนึ่งนะครับนะเมื่อกี้เล่นทีละวรรคทีละวรรคทีนี้ลองมาเล่นพร้อมกันนะครับนะไปช้าๆครูจะพาเล่นช้าๆนะครับนะ ครูนับหนึ่งถึงสามแล้วเข้าโดฟาเลยนะครับนะ เตรียมพร้อมนะครับโดฟา หนึ่ง สองสามโด ฟา ฟาฟา ลา ซอล ฟาซอลลาฟา ฟาลา โด เล เล โด ลาลาฟา ซอล ฟาซอลลาฟา เลเลโด ฟา วรรคที่สอง เล โด ลาลาฟาซอล ฟาซอลเล โด ลาลา โด เล เล โด ลาลาฟาซอล ฟาซอลลาฟา เลเล โด ฟา โอเคครับเป็นไงครับทันไหมครับนะครับนะ อ่า สำหรับคนที่มีเครื่องมือก็หมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับนะ ค่อยๆฝึกทีละบรรทัดนะครับนะ บรรทัดที่หนึ่ง ได้แล้วแล้วก็ซ้อมให้มันชำนาญก่อนนะครับพอชำนาญเสร็จก็มา บรรทัดที่สอง พอบรรทัดที่สอง ซ้อมหลายๆรอบจนชำนาญแล้วก็ค่อยมาเล่นจากบรรทัดที่หนึ่งไปหาบรรทัดที่สอง นะครับนะ เสร็จแล้วก็ บรรทัดที่สาม เหมือนเดิมครับซ้อมเหมือนบรรทัดที่สองซ้อมหลายๆรอบ พอชำนาญเสร็จเราก็มาไล่จากบรรทัดที่หนึ่ง สองแล้วก็สาม เสร็จแล้วบรรทัดที่สี่บรรทัดสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับบรรทัดที่สามคือซ้อม หลายๆรอบจนชำนาญ แล้วก็ ก็ลองมาเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่เลยเพราะเราจำได้แล้วใช่ไหมครับเราซ้อมหลายรอบแล้วหนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะเล่นเป็นเพลง ให้ต่อเนื่องได้นะครับนะแล้วก็หมั่นฝึกซ้อมเยอะๆแล้วเพลงก็จะต่อเนื่องขึ้นเองนะครับนะสำหรับคนที่มีอูคูเลเล่ ครูคิดว่าคงไม่ยากไม่ยากหรอกครับมาในโลกนี้ ไม่มีใครเกิดมาแล้วก็เป็นดนตรีเลย นะครับนะ เราต้องหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆถึงจะ ทำให้ เกิดเสียงเพลงขึ้นได้นะครับนะ สำหรับคนที่ ไม่มีเครื่องมือครูก็จะให้ใบงานนะครับนะ ใบงานก็คือ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ในอยู่ในคลิปแล้วก็จะส่งเป็นใบงานอยู่ใน พี ดี เอฟ ด้วยนะครับก็คือให้ เห็นไหมครับเพลงสามัคคีชุมนุม ให้นักเรียนที่ครูทำมาเป็นโน้ตสี่บรรทัดนี้ที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับนะ ให้นักเรียน ลอกตามแบบฝึกหัดนี้สี่บรรทัดก็คือเห็นไหมครับ บรรทัดเปล่าๆสี่บรรทัดคือหนึ่ง สอง สาม สี่ลอกตามนี้ก็จะได้ตามนี้หมด ครบบรรทัดสุดท้ายพอดีที่ห้องสุดท้ายนะครับนะ ดูตามแบบฝึกหัดที่เขียนไว้นะครับนะ อยู่ในข้างล่างนี้ตรงกลางนี้นะครับ โอเคนะครับใครที่ไม่มีเครื่องมือให้ลอกมาแล้วส่งครูเหมือนเดิมครับ ในไลน์แล้วก็จะตรวจแล้วก็จะเก็บคะแนนอยู่ในใบเก็บคะแนนนะครับนะพอเปิดเรียนใครที่มาส่งใครที่ไม่ส่งก็จะรู้ว่า มีคะแนนหรือไม่มีมีชื่อไหมอะไรนะครับ โอเคนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะครับนะ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือก็ จิตพยายาม ส่ง คะแนนเออส่งการบ้านนะครับนะทยอยส่งอย่าส่งช้าเดี๋ยวมันจะล้นนะครับนะ ค่อยๆทยอยส่งก็ได้นะครับนะ วันหนึ่ง แค่ สองถึงสาม นาทีการบ้านคงจะเสร็จ ไม่ยากครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับนะก็จะปลอดภัยโอเคครับสวัสดีครับ